สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นเนื้อหาของบทที่หนึ่งนะครับ ก็คือไปของสัปดาห์ที่หนึ่งเป็นเรื่องของการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับผม ในวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศบูรณาการนะครับ ก็อาจารย์พยายามจะทำคลิปให้มันกระชับที่สุดนะอาจารย์เข้าใจนะครับว่านักศึกษาทุกคนก็ต้องอาจจะต้องแข็งใจฟังนะครับ ตรงนี้โอเคจะไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็ถือว่าอาจารย์พยายามจะหาความรู้อะไรใหม่ๆมาใส่วิชานี้มันเป็นวิชา ไอ ที พื้นฐานบางคนอาจจะคุ้นเคยหรือรู้หลายๆเรื่องกับเรื่องพวกนี้มาแล้วนะครับ ก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็สำหรับคนที่จะทำแบบฝึกหัดนะครับ อาจารย์แนะนำว่าให้เปิดคลิปไปแล้วก็ฟังไปพร้อมกับทำแบบฝึกหัดไปเลยนะครับ พวกเราก็จะได้คำตอบของคำถามในทุกคำถามในในแบบฝึกหัดเลยนะครับ ตรงนี้ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือว่าเป็น Information Technology System นะครับ ตรงนี้ระบบ ไอ ที ที่ว่าเนี่ยก็คือโดยหลักๆแล้วก็คือเป็นระบบที่ทำหน้าที่ประมวลผลจัดเก็บแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลครับทำสามอย่าง ประมวลผลจัดเก็บแล้วก็ถ่ายโอนนะครับ ตรงนี้ประมวลผลก็หมายความว่าหมายความว่าเราเราแปลงสภาพของมันนั่นเอง ข้อมูลอาจจะเป็นข้อความตัวเลขรูปภาพเสียงวิดีโออะไรก็แล้วแต่ว่าไป แต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ซี ที หรือว่าก็คือเราเติมคำว่า Communication System ลงไปครับ ตรงนี้ก็คือเป็น Information Technology and Communication System นะครับ มันแลดูเหมือนจะไม่ตรงกับ ไอ ซี ที แต่เขาก็พยายามจะย่อให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ ก็คือว่าไอเติมพอเติม ไอ ซี ที ไปปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันมีการสื่อสารเข้ามา มันหมายความว่าระบบ ไอ ที อ่ะสองระบบที่ว่านะครับ มันสามารถเชื่อมต่อสื่อสารกันได้โดยช่องทางใดช่องทางหนึ่ง โดยมากก็มักจะเป็นอินเทอร์เน็ต ก็ตรงนี้แหละก็จะถือว่าเป็น ไอ ซี ที ก็คือหมายถึงฉะนั้น ไอ ที เนี่ยคือระบบหนึ่งระบบนะครับ ตรงนี้มีข้อมูลประมวลผลมาเป็นสารสนเทศ แต่ถ้าเกิดว่ามันเชื่อมกับ มันเชื่อมกับระบบอื่น ตรงนี้จะเป็น ไอ ซี ที นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ถัดมาเนี่ยก็คือตัว ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะหมายถึงองค์ประกอบย่อยๆของ ไอ ที เข้าไปอีกนะตรงนี้ เพราะว่ามันจะหมายถึงแค่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่ทำงานอยู่ฉะนั้นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งจะทำงานอยู่ได้เนี่ยจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบสามอย่างด้วยกันก็คือมีฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แล้วก็ peopleware ก็คือคนใช้นั่นเองครับ มีเครื่องมีโปรแกรมไม่มีคนใช้มันก็คงทำงานไม่ได้ใช่ไหมก็คงต้องมีสามอย่างนี้ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราพูดถึงการทำงานของของของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือโดยหลักการเลยเนี่ยมันก็คือ คือเวลาผู้ใช้เลือกคำสั่งหรือว่าเราเปิดโปรแกรมอะไรก็ตามเนี่ยชุดคำสั่งที่ว่าที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยครับหรือโปรแกรมทั้งหลายทั้งแหล่นะจริงๆคำว่าชุดคำสั่งตรงเนี้ย อ่า ราชบัณฑิตยสถานนะครับเขาก็เรียกมันว่าละมุนภัณฑ์นะครับหรือว่าซอฟต์แวร์นั่นเองฉะนั้นคำว่าชุดคำสั่งที่เราเห็นเนี่ยมันแปลว่าซอฟต์แวร์นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ก็คือเปิดโปรแกรมอ่ะเปิดโปรแกรมเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาโปรแกรมที่ว่าเนี่ยครับไปโหลดใส่ในหน่วยความจำที่เรียกว่าแรมก่อน แล้ว ซี พี ยู ก็จะเอาข้อมูลจากแรมเนี่ยมาประมวลผลแล้วก็พักไว้ที่แรมนะครับ เมื่อเราต้องการเซฟข้อมูลอะไรมันก็จะเก็บเข้าไปในฮาร์ดดิสก์อีกทีหนึ่ง ถ้าถามว่าความเร็วเรามันต่างขนาดไหนเหตุผลทำไมถึงต้องเก็บแรมโดยหลักๆเลยเป็นเพราะว่า อ่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันช้ากว่าแรมมากๆเลยครับ เราเลย ซี พี ยู ถ้าดึงข้อมูลตรงๆจากฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะต้องช้ามากแล้วก็ต้องมารอฮาร์ดดิสก์เสียเวลาครับเขาเลยพักไว้ที่ที่มันแบบเข้าถึงข้อมูลได้เร็วๆก่อน ฮาร์ดดิสก์เนี่ยช้ากว่าแรมประมาณหนึ่งล้านเท่าเลยนะ ในขณะที่แรมช้ากว่า ซี พี ยู ประมาณ หนึ่งพัน เท่านะครับ ตรงนี้กันห่างกันเป็นล้านๆเท่าเลย ต่อให้เป็น เอส เอส ดี ก็ตามฮาร์ดดิสก์ก็ยังช้ากว่าแรมเป็นหมื่นเท่าอยู่ดีนะครับ ตรงนี้ คราวนี้การทำงานพื้นฐานของระบบคอมของของคอมพิวเตอร์เลยหลักๆเลยเนี่ยก็คือของเครื่องคอมเลยเรามันมี Input มี Process มี Output นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะพักข้อมูลเก็บไว้ในที่เก็บข้อมูลตรงนี้ก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์นั่นเองโดยมากนะ ก็พอเป็นฮาร์ดดิสก์เป็นแผ่นดิสก์เป็น แผ่น ดี วี ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ ก็คือทำให้เราสามารถที่จะปิดเครื่องแล้วยังมีข้อมูลหลงเหลืออยู่ได้นะครับ ตรงนี้ Input ที่ว่าเนี่ยหมายถึงการเอาข้อมูลเข้า อาจจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ด เครื่องสแกน กล้องถ่ายรูปหรือไมโครโฟน กล้องวิดีโออะไรได้หมดเลย การประมวลผลเนี่ยหมายถึงการทำงานของโปรแกรม การทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้ Output หรือผลลัพธ์ที่ต้องการ Output ที่ว่านะอาจจะหมายถึงจอภาพแสดงภาพออกมา หรือแม้กระทั่งว่าลำโพงแสดงเสียงออกมา หรือสั่งเครื่องปริ้นให้ปริ้นเอกสารเราออกมา ก็ถือว่าเป็น Output เช่นกัน และแน่นอนว่าเมื่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็บันทึกเข้าไปในที่เก็บข้อมูลหรือเรียกว่าฮาร์ดดิสก์นั่นเองนะครับตรงนี้ คราวนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงประเภทของคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ เราก็จะมีประเภทที่เราใช้งานคุ้นเคยอยู่แบบแรกเรียกว่า พี ซี หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือเขาจะเรียกภาษาอังกฤษว่า Desktop หรือ Workstation นะครับ Workstation ก็ Work ก็ทำงาน Station ก็สถานีสถานีทำงานก็หมายถึงเครื่อง โดยลักษณะเด่นของเครื่องพวกนี้ก็คือว่าเรามีอุปกรณ์ตัว System Unit ตรงที่ฮาร์ดแวร์ตรงเนี้ยแยกออกมาจากจอจากเมาส์คีย์บอร์ดนั่นเองนะแล้วก็เครื่องปริ้นตรงนี้ก็คือพอมันแยกมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้ที่ใส่อุปกรณ์เนี่ยมันมีพื้นที่กว้างกว่านะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะใส่อุปกรณ์หรือว่าปรับแต่งอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้แล้วก็ อ่าแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็สามารถแบบจะได้คอมพิวเตอร์ที่ราคาถูกกว่านะครับ ตรงนี้ แต่ว่าสำหรับบางในบางเคสเนี่ย ถ้าอ่าที่ที่มันเขามีพื้นที่จำกัดเนี่ย เรามาวางอะไรมาวางคอมมาวางเคสอย่างนี้ มันก็กินพื้นที่ใช่ไหม เขาก็เอาไอเนี่ยข้อมูลสิ่งที่ควรจะอยู่ในเคสที่ว่านะครับ มาแปะหลังจอพร้อมกับลำโพงด้วย ก็กลายเป็น all in one พี ซี ก็คือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบที่เป็น all in one อย่างนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็แต่ก็ยังคงว่าถือว่าเป็น พี ซี อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็คือโดยหลักๆแหละจะมีคุณสมบัติก็คือมีเครื่องมี ซี พี ยู เท่าไหร่ใช่ไหมมีแรมเท่าไหร่ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ของพวกนี้ก็ยิ่งมากก็ยิ่งดีนะครับเออแต่นิดนึงครับ ซี พี ยู เนี่ยสมัยนี้เขาไม่ได้ดูกันว่า ว่ากี่ ซี พี ยู กี่กิกะเฮิรตซ์มันจะเร็วกว่านะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น Core ไอ เจ็ด Gen สิบ เหมือนกันโอเค เราเทียบกันได้ แต่ถ้าเกิดคนละ Gen หรือว่าเป็น Ryzen กับ เอ เอ็ม ดี อะไรเงี้ยของ เอ เอ็ม ดี หรือว่าของ Intel เนี่ยจะเทียบกันไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ อ่ะถัดมาเนี่ยเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็เหมือนกับ พี ซี นี่แหละแต่มันออกแบบมาพิเศษคือตัวมันเองจะมีสเปคที่ค่อนข้างสูงแล้วก็รองรับการทำงานที่จะต้องอ่าเชื่อมต่อเครือข่ายแล้วก็เปิด เปิดการทำงานตลอดมี load มากๆเพราะมีผู้ใช้จำนวนมากเข้าถึงพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็มักจะมีช่องต่อขยายมีการ์ดแลนหลายช่องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะมักจะมีการ์ดแลนประมาณสี่ช่องเนี่ยเยอะมากเลยนะครับตรงนี้แล้วก็โดยหลักๆเลยคือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมักจะหมายถึงการรวมกันของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์มากกว่าก็คือหมายถึงว่าว่าเออมันทำลักษณะประเภทว่าเออให้บริการผู้อื่นนะตรงนี้คราวนี้คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเวลามันใช้เยอะเนี่ยมันก็ต้องเก็บคือถ้าเรามองถึงว่า พี ซี อย่างเงี้ยครับถ้าเราเก็บพื้นที่ในแต่ละที่ในห้องเนี่ยมันจะกินพื้นที่มากเลยใช่ไหมห้องห้องนึงจะเก็บ พี ซี ได้กี่ตัวแต่พอเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้ใส่กับตู้ rack ได้มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นเครื่องนอนๆเตี้ยๆนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปในตู้ rack ไอ้ตู้สูงๆตรงนี้นั่นแหละนะครับก็ทำให้เรา เก็บเซิร์ฟเวอร์ในที่ที่ประหยัดพื้นที่ได้โดยมากมันก็ต้องการแอร์เพราะว่าประสิทธิภาพมันเยอะตัวมันก็เล็กฉะนั้นการระบายความร้อนต้องอาศัยอากาศจากภายนอกเข้าร่วมด้วยนะครับตรงนี้เป็นการประมวลผลที่สูงมากๆถัดมาเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแล็ปท็อปก็คือเป็นโน้ตบุ๊กนั่นแหละคนไทยเรียกโน้ตบุ๊กนะครับทับศัพท์ทางการเรียกว่าแล็ปท็อปก็คือเหมือนคอมพิวเตอร์ พี ซี แต่ย่อขนาดลงมาให้มันมีจอเมาส์คีย์บอร์ดอุปกรณ์ทุกอย่าง ซี พี ยู ฮาร์ดดิสก์ แรมอยู่ในเครื่อง เครื่องเดียวกันอยู่ในชิ้นชิ้นเดียวกันนะครับตรงนี้ซึ่งต่างกับ All in One นะ All in One เนี่ยมันจะแยกเมาส์คีย์บอร์ดออกมาใช่ไหมมันแค่รวม รวมแค่จอกับเครื่องแต่อันนี้มันจะรวมเมาส์คีย์บอร์ดรวมทุกอย่างเข้าไปตรงนี้ด้วยโดยมากเนี่ยแล็ปท็อปเนี่ยมันออกแบบมาให้เคลื่อนย้ายสะดวกน้ำหนักเบาฉะนั้นตัวมันเองเนี่ยครับมันจะมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะใช้พลังงานที่น้อยเพราะว่ามันต้องมีการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เวลาเราซื้อโน้ตบุ๊กเราก็คาดหวังว่ามันจะใช้ได้นานใช่ไหมฉะนั้นตัวมันเองนะจะออกแบบให้ใช้พลังงานน้อยพอพูดถึงพลังงานมันใช้น้อยลงแน่นอนการประมวลผลมันก็ คือศักยภาพ power มันมันก็สู้ พี ซี หรือเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละเป็นเหตุผลหนึ่งเลยที่ทำให้ เครื่องแล็ปท็อปเนี่ยไม่ถูกนำมาใช้ในเซิร์ฟเวอร์เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยน้ำน้ำหนักเบานะครับมีแบตเตอรี่อยู่ด้วยแล้วก็แถมต้องการออกแบบให้ใช้พลังงานน้อยๆเพื่อที่จะได้ใช้กับแบตเตอรี่ได้นานๆนั้นมันจึงไม่เหมาะกับมาทำงานกับเซิร์ฟเวอร์เพราะว่าศักยภาพในการประมวลผลมันจะต่ำกว่าเซิร์ฟเวอร์มากๆขนาดขนาดที่เราจ่ายเงินไปปริมาณที่เท่ากันนะนะตรงนี้คราวนี้ตรงเนี้ย แล็ปท็อปเนี่ยเรามีคีย์บอร์ดอยู่เห็นไหมครับมันก็พกพาสะดวกด้วยเวลาจดบันทึกเนี่ยก็ ก็ทำให้เราจดบันทึกได้ง่ายขึ้นด้วยงั้นสำหรับอาจารย์อาจารย์มองว่าตัวแล็ปท็อปเนี่ยเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมในการจดบันทึกและพกพาที่สุดนะครับตรงนี้เพราะว่าถ้าเราพูดถึงตัวอุปกรณ์พกพาประเภทหนึ่งสมาร์ทโฟนเนี่ย สมาร์ทโฟนเนี่ยมันมีขนาดเล็กยังคิดว่าเราเราเลื่อนเลื่อนเอานิ้วดูดูดูเนี่ยเวลาเรารับข้อมูลหรือดูจากมือถือเนี่ยยังคิดว่ามันดูง่ายนะครับดูสะดวกพกพาสะดวกนะครับแต่ถามว่าต้องจดขึ้นมาล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเราลองคิดดูสิว่าถ้าหากว่าเราต้องเอาสมาร์ทโฟนไปเขียนรายงานเนี่ยครับ จะเกิดอะไรขึ้น หากว่าเราเอาสมาร์ทโฟนไปเขียนรายงานเนี่ย โอ้มันจิ้มจิ้มตรง soft keyboard ตรงหน้าจอตรงนี้เนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวใช่ไหมกว่าจะได้ใช่ไหมพิมพ์ผิดทีลบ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 ก็ยากพิมพ์ก็ยากใช่ไหมครับคือเวลาเราพิมพ์เราก็ใช้ได้แค่ทีละนิ้ว หรือว่าอย่างเก่งก็สองนิ้ว พิมพ์สองนิ้วได้อย่างที่ว่าความผิดพลาดก็น่าจะสูงมากๆเลย ในขณะที่เวลาเราพิมพ์ในคีย์บอร์ดเนี่ยเราจะใช้ได้ถึงสิบนิ้วเลยถูกไหมครับตรงนี้ คราวนี้งั้นสมาร์ทโฟนมันเลยไม่เหมาะมันไม่มีคีย์บอร์ดที่ดีนั่นเองนะครับตรงนี้ ถัดมาเลยคืออุปกรณ์อินเทอร์เน็ตสรรพสิ่งหรือว่า ไอ โอ ที จริงๆชื่อเต็มของมันก็คือ Internet of Things นะครับ Things ก็แปลว่าสิ่งของอินเทอร์เน็ตก็คืออินเทอร์เน็ตนะ จริงๆแล้ว อาจารย์คิดว่า ไอ โอ ที ถ้าเปรียบนะถ้าเราจินตนาการนะมันจะหมายถึงอะไร เคยมีความรู้สึกอย่างนี้ไหมตอนเด็กๆ อาจารย์เนี่ย เออพวกคุณก็ยังเป็นเด็กอยู่เนาะอ่ะคือสมัยก่อนนะอาจารย์เนี่ยเวลาอาจารย์ก็เป็นคนขี้หลงขี้ลืมเนาะทำของหายหรือลืมว่ามันวางไว้ตรงไหนบ้าง อาจารย์ยังเคยคิดอยู่เหมือนกันนะว่า เฮ้ยมันคงดีมากเลยเนาะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรหายเนี่ยแล้วเราสามารถโทรตามของได้อะว่ามันอยู่ที่ไหนว่าเอ้ยขี้เกียจหาว่ามันเหมือนกับมีเบอร์โทรศัพท์หรือมีสักอย่างที่เราจะตามมันได้อะเนาะนั่นคือคอนเซปต์ในความจินตนาการของมนุษย์เราสมัยก่อน มันจึงได้ออกแบบมาเป็น ไอ โอ ที ถ้าได้ใช้เป็นโทรศัพท์หนึ่งเบอร์มันก็คือใช้เป็น ไอ พี address หรือเป็นที่อยู่ ไอ พี ที่จะสามารถเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายสั่งงานผ่านมือถือได้นั่นเองนะครับตรงนี้ ซึ่ง ไอ โอ ที ตรงนี้โดยมากเขาก็มักจะทำเป็นพวกบ้านอัจฉริยะนะครับปิดเปิดไฟอัตโนมัติเปิดแอร์อัตโนมัติหลายๆครั้งเราอาจจะเห็นปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีแล้วนะว่าแอร์เนี่ยประเภทว่าเดินเข้าไปในห้องมันก็เปิดเองใช่ไหมเราออกมาจากห้องนั้นก็ดับเองได้ไฟฟ้าระบบการแจ้งเตือนอะไรพวกต่างที่มันอัตโนมัติก็แต่ว่าอัตโนมัติเนี่ยไม่ใช่อัตโนมัติด้วยกลไกทางทางอะไรนะอ่าอิเล็กทรอนิกส์แต่เป็นกลไกทางการเขียนโปรแกรมหรือว่าการตั้งโปรแกรมเข้าไปได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือถือว่าจะถึงเรียกว่าเป็น ไอ โอ ที นะตรงนี้ก็โดยมากก็ใช้กับ กล้อง ไอ พี Camera ได้นะตรวจสอบ แล้วว่าใครเข้าบ้านเราเก็บข้อมูลบนคลาวด์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งว่าอะไรนะ ตู้เย็นหรือตู้ไมโครเวฟนะครับอาจารย์ก็เคยเห็นว่ามีตู้ไมโครเวฟขายใน Amazon ด้วยก็คือแบบเป็นตู้ที่เราสามารถสั่งงานจากมือถือได้นะว่าเราจะเซตอะไรตัวเครื่องมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเป็นมินิมอลไม่ค่อยมีปุ่มอะไรแต่ว่ากดเข้าไปปุ๊บนะมากดจากมือถือเอาเองนะครับตรงนี้แล้วเวลาพอเราอุ่นอาหารเสร็จมันก็จะดังที่มือถือเราด้วยนะครับตรงนี้ ถัดมาก็คือเป็นเรื่องของรถยนต์สมัยใหม่นะปัจจุบันเราก็ก็ใกล้จะมี ห้าจี แล้วใช่ไหมครับตรงนี้พอเรามี ห้าจี เนี่ยเราก็จะสามารถมีเครือข่ายความเร็วสูงที่จะสามารถทำให้รถมันตัดสินใจใช่ไหมส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์ว่าเฮ้ยมันควรจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าควรจะเบรกหรือควรจะแซงดีได้นะครับตรงนี้ก็คือก็จะมีข้อมูลอะไรที่เยอะขึ้นมีโดรนเข้ามาไว้พ่นยาใช่ไหมครับในแปลงผักอะไรพวกนี้ก็ถือว่า ช่วยเหมือนกับว่าช่วยในเรื่องของการทำการเกษตรอะไรได้ดีทีเดียวหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ทางการแพทย์สมัยนี้ก็มีการแบบว่าอะไรนะผ่าตัดออนไลน์ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งว่าการที่ส่องกล้องแล้วก็ อะไรนะแบบว่าสามารถที่จะขยายภาพแล้วก็ประมวลภาพได้เพราะงั้นเอาง่ายๆอย่างเครื่องเอ็กซเรย์พวกคุณพอทราบไหมว่าไออย่างกล้องกับพวก เอ็ม อาร์ ไอ อย่างเงี้ยครับเวลามันสแกนเราเข้าไปทั้งตัวเนี่ยเขาทำไงถึงออกมาเป็นภาพแบบสามมิติได้ จริงๆคือเขาตัดภาพตัดเราตัดตัดเหมือนมันสแกน chop เหมือนขับสับร่างกายเราเป็นชิ้นๆเลยนะแล้วก็เอาภาพนั้นมาต่อกันนะครับนั่นแหละแล้วก็ render มาเป็นสามมิติได้อะไรพวกนี้ หรือว่าเครื่องเล่นเกมปัจจุบันก็อ่ามันก็จะมี PlayStation ห้าใช่ไหมที่ออกมาใหม่ของ PlayStation ห้า แล้วก็มี Xbox ใช่ไหมที่ Popular นะครับตรงนี้ก็หลายๆคนอาจจะไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับตรงนี้ก็เครื่องสมัยนี้มันก็แพงขึ้นแต่ว่าเอาว่าโดยหลักๆนะถ้าใครได้เล่นจะรู้ว่าเครื่องพวกนี้เนี่ยมันเริ่มเข้าใกล้คอมพิวเตอร์มากขึ้นแล้วมันเกือบจะเป็นคอมพิวเตอร์แล้วนี่จะต่อเมาส์คีย์บอร์ดมันก็คือคอมพิวเตอร์ดีๆนั่นเองเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ แล้วก็การใช้งานของ Workstation ระบบปฏิบัติการส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็มักจะเป็น Microsoft Windows นะครับตรงนี้แล้วก็จะมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจที่อาจารย์อยากจะมาแนะนำในคลาสเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเเราทำอย่างนี้ได้อย่างแรกเลยคือเวลาเราบูตเข้า Windows เนี่ยครับ คอมพิวเตอร์มันจะพยายามตรวจสอบตัวมันเองครับก็คือเราเสียบแรมไหมเราเสียบการ์ดจอแน่นไหมอะไรอย่างเงี้ยมีต่อจอภาพเดี๋ยวเราจะเรียนกันในบทที่สามนะครับตรงนี้ในสัปดาห์ที่สามแต่โดยหลักๆเลยคือพวกนี้เนี่ยเมื่อคอมพิวเตอร์มันตรวจสอบตัวเองแล้วเปิดเครื่องติดเราจะเรียกสิ่งนั้นว่า post ก็คือมัน post ติดหรือว่าเรียกว่า boot เครื่องบูตเครื่องมันบูตนั่นเองประมาณนั้นนะครับตรงนี้ คราวนี้เวลาเราลงชื่อเข้าใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ผ่านตัว Windows ได้ใช่ไหมครับคราวนี้บางคนอาจจะเลือกที่จะสามารถตั้งค่าได้นะอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษว่าเออเราสามารถตั้งค่าที่จะเข้า Windows ได้โดยที่ไม่ต้องล็อกอินซึ่งตรงนี้เนี่ย เราต้องบอกก่อนว่า ไม่เหมาะกับการทำที่โน้ตบุ๊กนะครับตรงนี้ก็คือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านเรามีเราใช้คนเดียวอย่างเงี้ยโอเคเราอาจจะตั้งไว้ได้เพื่อความสะดวกบางทีเปิดคอมแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วรอมันเข้าเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นได้เลยใช่ไหมตรงนี้ไม่ต้องมารอล็อกองล็อกอินอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำได้ครับโดยการที่เราคลิกขวาที่ปุ่ม Start Menu ครับเราก็เราก็เลือกที่ Run แล้วเราก็พิมพ์ว่า net plwis นะครับตรงนี้ net plwis มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่าง user account ขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยเดิมของพวกคุณจะติ๊กตรงนี้ไว้ว่า user must enter username and password นะครับตรงนี้เราก็มันจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับให้เราติ๊กออกนะครับก็คือเราบอกว่าไม่ต้องล็อกอินนั่นเองใช่ไม่ต้องไม่ต้องใส่ password จากนั้นปุ๊บเนี่ยให้เราใส่อะไรนะใส่ username ของเครื่องเราลงไปอันนี้อาจารย์ก็ใส่ username ของเราไปถ้าเราใส่ผิดตอนนี้ถามว่ามันจะรู้ไหมไม่รู้นะครับมันจะรู้อีกทีก็ตอนบูตเครื่องว่าบูตติดไหมนั่นเองเนี่ยตอบโอเคไปแล้วก็จะบูตเครื่องโดยที่ไม่ต้องถามรหัสผ่านแล้วก็เหมาะสำหรับคอมพิวเตอร์ที่เราเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเราใช้เองคนเดียวตรงนี้ถัดไปก็คือตัว Start Menu หรือ Taskbar นะอาจารย์จะบอกว่าสมัยนี้เนี่ยการเข้าถึงต่างๆสิ่งต่างๆใน Windows เนี่ยอาจารย์มักจะกดที่ Start Menu แล้วอาจารย์ก็จะพิมพ์เอาเช่นอัปเดตอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะอัปเดต Windows หรืออะไรประเภทพวกนี้นะครับเราจะเช็คหรือเข้าอย่างนี้เอามากกว่าหรือมันก็จะพิมพ์ว่า Word อย่างเงี้ยครับเข้า Word พี พี ที ไหมเข้า PowerPoint เห็นไหมครับมันก็จะมีแบบ ให้เลือกได้เลยอ่ะมันเร็วกว่าที่เราจะไปกด Start แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาอาจารย์คิดว่าเสียเวลาสมัยนี้นะครับเขาไม่ทำกันแล้วนะครับตรงนี้อาจารย์ก็ให้เป็นเทคนิคหนึ่งเอาไว้ ก็สามารถที่จะ search ได้นั่นเอง ตัว taskbar ก็สามารถคลิกขวาที่จะสามารถตั้งค่า setting taskbar setting ได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วอันนี้ก็เป็นค่า default ที่ให้มาแล้ว แต่คิดว่าโดยคนส่วนใหญ่คนทั่วไปก็มักจะไม่เปลี่ยนอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าทำมันออกมาได้ดีอยู่แล้ว ถัดไปก็คือตัวอ่า input ของการใช้เมาส์ mousepad เฉพาะแล็ปท็อปนะครับตรงนี้ ถ้าเราติด driver ครบ หรือว่าติดโปรแกรมสมบูรณ์ใน Windows ติด driver อะไรครบหมดนะครับตรงนี้อัปดงอัปเดตหมดอาจารย์จะแนะนำว่าเทคนิคการใช้งานของตัว mousepad ตรงนี้ว่าบางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันใช้ยาก อาจารย์จะแนะนำอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วมันมีเทคนิคหนึ่งที่เร็วกว่าเมาส์ธรรมดาอีกนะ ถ้าเมาส์ที่เราใช้กับ พี ซี ไม่ใช่แบบเป็น gaming mouse เป็นเมาส์พิเศษที่มีหลาย ๆ ปุ่ม เมาส์ไอ้ touchpad ตรงเนี้ยก็ทำงานได้ไม่เร็วเหมือนกันตัวอย่างเช่น ถ้าปกติถ้าเอานิ้วนิ้วเดียวเลื่อนเนี่ย มันก็จะเลื่อน pointer บนจออย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเอานิ้วนิ้วเดียวเลื่อน นิ้วเดียวนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอานิ้วสองนิ้วไปเลื่อนตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง มันก็จะกลายเป็นเลื่อน scroll ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับ มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แต่ถ้าเกิดเราเอาสามนิ้วนะครับ มันจะพับเก็บลง มันจะพับเก็บจอลง เราก็จะเอาสามนิ้วปัดขึ้น มันก็จะขยายให้เต็มจอได้ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับการใช้นะครับ เอาไปลองใช้ดูได้นะครับ ส่วนคีย์บอร์ดเราก็มีหลาย ๆ ส่วนเนาะ มีปุ่ม arrow ลูกศรมี numpad นะ มีข้างบนไปแล้วก็ฟังก์ชันแล้วก็เป็นปุ่มทั่วไปครับ ตรงนี้ ก็เรื่องหลักๆเนี่ย ก็คิดว่าการสลับหน้าต่าง Windows เราก็ใช้กดปุ่มอะไรนะ Alternate Tab หรือ Windows Tab นะครับ ถ้าจะสลับหน้าต่างธรรมดาก็กด Alternate Tab ถ้าสลับสวยๆแล้วก็กด Windows ค้างไว้แล้วก็กด Tab นะครับ ก็จะสลับหน้าจอสวยๆให้ ตรงนี้ครับ แล้วส่วนอันนี้เป็น File Explorer นะ File Explorer เนี่ยเปิดง่ายสุดก็คือการคลิกขวาที่ปุ่ม Start แล้วเราก็เลือก File Explorer อย่างนี้ครับ มันก็จะเปิดตัว File Explorer มาให้ อย่างนี้ครับ ประมาณนี้ ก็สามารถใช้งานได้ มันก็จะขึ้นไฟล์ที่เก่าๆที่เราเคยมีเอาไว้นะครับ ตรงนี้ โอเคหมดแล้วสำหรับบทที่หนึ่งของสัปดาห์แรกครับ ก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ก็หอมปากหอมคอสำหรับสัปดาห์แรกนะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อนครับ อาจารย์คิดว่าก็น่าจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างพอสมควรละ ถัดไปเนี่ย เออ อีกอย่างหนึ่งคือสมมติถ้าเกิดเรามีมีงานเอกสารบางอย่างที่เราต้องการจะทำบ่อย ๆ แล้วเราจะเอาไว้ที่เดสก์ท็อป สมมตินะ อ่ะอย่างอย่างเนี่ยอาจารย์มีไฟล์ พี ดี เอฟ ของหลายวิชานี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมอาจารย์อยากจะเซฟมันไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ตรงนี้เดสก์ท็อปเราอาจารย์ยังไม่มีอะไรนะครับ อาจารย์ก็มีเอกสารของอาจารย์ อันนี้อันนี้อาจารย์ทำไปของสัปดาห์ที่หนึ่งอ่ะลบทิ้งไป อ่ะสมมุติว่า เราจะสลับไอ้ที่ address ยู อาร์ แอล ระหว่างที่เราเคยเปิดไปเขาเเราก็สามารถกด alternate ลูกศรซ้าย ลูกศรซ้าย ลูกศรขวาได้นะตรงนี้สมมติว่าอาจารย์อยากจะไล่ทุกอย่างเลยนะแม้กระทั่งโปรแกรมที่จะเปิดแฟ้มเอกสารรูปภาพ อยากจะไว้ที่เดสก์ท็อปวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือการคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก send to แล้วก็เลือก desktop ครับ ตรงนี้ create shortcut มันก็จะไปให้เราเลยครับ มันก็จะปุ๊บไปโผล่ตรง desktop ให้สัปดาห์ที่ สอง ตรงนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันไปอยู่ใน start menu ไม่ยากครับ เราก็ลากมันลงไปไว้ที่ start menu ครับ มันก็จะมันก็จะ pin เอาไว้ให้แปะเอาไว้ตรง start menu ให้เรานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูได้แปะไว้ข้างล่างดูนะครับ อ่า มันก็จะ pin เอาไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์คลิกตรง Acrobat มันก็จะมีคำว่าสัปดาห์ที่สองโผล่มาให้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือมันก็จะเป็นการ pin แล้วก็ยกเลิกการ pin ได้ก็หายไป อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็น